ฤาษีได้กินโอ้ยลูกศิษย์กูแน่นอน
โอ้เท่านี้ก็ดังดีปันแมงวันเนาะ
เออเมียผัวสิพักกันย่างเมื่อ มาพ่อโจรโจรมันเห็นงามมัน สู่ลบตบมือกัน
ญาติเอา
เออญาติเอาล่มลุบปั๊มกันมันลุ่มพึ่งพืชได้ป่ะนี่ดาบพันมีอันเดียวนั่งเลยเลยยืนดาบให้จักผู้ใดมารวยควยขวงไปแล้วบักโจรไปขวได้ด้าม
เออ อืม เออเออ เออ
คนเขาก็เลยลือว่านั่งเป็นคนบดีเอาเอาเอายืนทั้งด้ามให้
อืม เดดามให้ให้ให้โจรเอาไปไม่ให้ผัวเจ้าของ
ให้โจร เออ เออผัวเราตาย
อือหือ
เน่าอยู่หันเดียวนี่เอาเอาเมียเข้าไปล่ะเออนั่งก็เลยโอ๊ยตายละก็แล้วไปเลยเหม็นจังนี่สามมือคนบริสุทธิ์ยาศพเนาะเออกินทรงไปหาพระฤาษีพระฤาษีได้กินโอ้ยลูกศิษย์กูแน่นอน
อืม อืมอืม อืม โอ้ย เนาะ เออ โอ้เท่านี้ก็ดังดีปันแมงวันเนาะ
เออเราก็เลยย่างมาเลยเออย่างมาเห็นเอาน้ำตะแก้วหดขึ้นขึ้นมา
เออ เออ นั่นล่ะ
น้ำขาเอาเมีย
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
แต่สิขาได้หรือบอสิได้เมียคืนหรือบอพี่น้องต้องติดตามต่อไปเด้อเขาหน่อยเด้อ
น้ำตลอดกาล <laughs> ที่นั่งห้องเพลงแล้วเมื่อบ้านเราเด้อให้ทปอไปเว้านิท่านสู่กูฟังโลด เว้าหลัวเว้าลวง โอ้ยโคตรตกปากหนวดกูที่บ่จื้อไว้กู
เอาบัดนี้ในช่วงนี้ขอเชิญมหาโจร
อ้าว